ลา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  ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
ถนนปลอดภัย
สวัสดีค่ะ สามแยกศาลาสังกะสี ถนนสุขุมวิท ตำบลบ้านเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ผู้ขับขี่ควรเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ
ถนนจุดนี้เป็นถนนสี่เลนมีเกาะกลางถนนตัดกับทางแยกที่ออกจากชุมชนและเป็นทางโค้งและก่อนจะถึงสามแยกเป็นทางขึ้นเนินรถจึงใช้ความเร็วสูงซึ่งมักจะมีรถที่ออกจากสามแยกขับย้อนสอนและขับตัดหน้ารถบนทางตรงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในเบื้องต้นแขวงทางหลวงระยองได้ติดป้ายเตือนและตัดแต่งต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ
ทางแยกจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงและอันตรายมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องที่ใช้เส้นทางเส้นนี้กรุณาลดความเร็ว และก็มาระวังรถที่จะข้ามทางแยกครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด